สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรเจาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้าหรือหลุดก็ค่อยไปชมพร้อมๆกันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋ามาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋ารอบเฉพาะกิจหกเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าหกเจ็ดตรงๆลุ้นใจแทบขาดนะคะ ว่าจะมาอีกไหมเนาะ ก็มาอยู่นะคะ มาสองรอบนะคะ รอบ อ่า รอบพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋าสี่เก้านะคะสี่เก้าไม่มานะคะ สองเก้าหกบนนะคะ พี่น้องจ๋า หกเก้าตัวกลับตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋าตัวชอบนะคะมาเนาะ ส่วนแปดเจ็ดไม่มานะคะแปดเจ็ดไม่เข้านะคะสี่เจ็ดนะคะสี่เจ็ดไปสูตรวัดใจนะคะ สูตรนี้ไม่มาเนาะ สี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งก็ไปสูตรวัดใจเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครเจาะเจ็ดนะคะ เจาะเจ็ดเข้าสามเด้งเลยนะคะ พี่น้อง เข้าสามเด้งเนาะถ้าเจาะเจ็ด ส่วน รอบสุดท้ายนะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์หกเจ็ดนะคะ มาตรงๆนะคะ ตัวชอบนะคะ พี่น้อง ตัวเด่นมานะคะ สรุปเข้าสองรอบนะคะ แตกสองน้อยนะคะ พี่น้องจ๋า แตกหกเก้านะคะ แล้วก็หกเจ็ดนะคะ แตกบนทั้งคู่นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่แปดนะคะ สำหรับวันที่แปดเดือนห้านะคะ ปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง ให้เด่นนะคะ เด่นสองนะคะ พี่น้อง เรามาเจาะสองมารูดสองกันนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะ สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะ แล้วก็สองเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง สูตรเม็ดเดียวของเรายัง ยังยังคงเดินดีอยู่นะคะพี่น้อง ยังคืนคงเดินดีนะคะยังคงไปต่อได้ดีอยู่นะคะ จ่อสองตัวบนล่างนะคะเด่นสองลูดฟันที่สองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเน้นตัวชอบให้นะคะพี่น้อง แอดชอบนะคะพี่น้อง ชอบสองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งสองสอง สองสี่สองห้า สองหก สองเจ็ด และสองแปดนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ